ครับวันนี้ก็มีสินค้าใหม่มานำเสนอจากร้าน เอิร์ททอย ก็จะเป็น บี เอ็ม i3 นะครับ จากที่เราเคยเห็นแล้วจาก บี เอ็ม i8 ตอนนี้ก็ บี เอ็ม i3 ออกมาใหม่ นะเพิ่งมาวันนี้เป็นวันแรก นะครับ งานค่อนข้างละเอียดมากนะครับ ดูตรงนี้สีเสือนี่เก็บได้ดีมาก อัตราส่วนนะ อยู่ที่ หนึ่งต่อสามสิบสอง บี เอ็ม i3 นะครับ จาก คินสมาร์ทนะครับ งานของของแบรนด์นี้นะครับ ค่อนข้างละเอียดแล้วก็คุ้มค่าราคามาก ดูสิครับ โลโก้ทุกอย่างไฟเฟยเมืองของจีนนี่ ละเอียดมาก และถ้าผมบอกราคานี่จะยิ่งแบบ เฮ้ย เป็นไปได้ยังไงเนี่ย ราคาเท่านี้ นะ ดูข้างในครับ ดูข้างในครับ บอกได้เลยว่า โมเดลนี้ราคาแค่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทเท่านั้นนะครับ แต่ดูความละเอียดนะฮะ ดูความละเอียดของงาน สวยนะครับ งานนี่เป็น เหล็กนะครับ ตัวรถนี่เป็นเหล็กเลย เหล็กผสมนะ เป็นอลลอย แล้วก็ล้อยางนะครับ แล้วก็ดูฮะ กระจกนี่จะเป็นพลาสติก แต่เป็นพลาสติกเกรด A นะครับ ดู ดูความสะท้อนของเขานะครับ สนนราคาอยู่ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทเท่านั้นนะครับ มีสามสีนะฮะ มีสีส้ม สีบอล แล้วก็ สีดำนะครับ จับจองกันได้นะฮะ ความยาวของตัวรถ ก็อยู่ที่ ประมาณ สิบเอ็ด เซนนะครับ แล้วก็ความกว้าง ก็อยู่ที่ สี่จุดห้า เซนนะครับ สวยเลยทีเดียวคุ้มค่าคุ้มราคานะ